Garmin Fenix ห้า เอ็กซ์ เครื่องนี้นะครับ อาการที่ส่งมาก็คือชาร์จไฟไม่เข้านะครับนี่นะฮะไม่มีการกินกระแสไฟชาร์จนะครับ เครื่องกดเปิดด้วยพลังงานแบตเตอรี่ไม่ติดนะครับนี่นะฮะ ก็ตรงนี้ ลูกค้าก็ทดลองชาร์จแล้วก็ มาเยอะนะครับ แต่ก็ไม่สามารถชาร์จไฟเข้าได้นะครับ ก็ตรงนี้ถ้าหากไม่ได้ชาร์จไฟมาเกิน ห้า โวลต์นะครับ ก็เปลี่ยนชิประบบไฟที่อยู่บนบอร์ดใหม่ ก็จะกลับมาชาร์จไฟ เปิดเครื่องติดได้ตามปกตินะครับ ตรงนี้ก็ต้องเปิดออกมาทดลองซ่อมนะครับ ไม่สามารถตรวจเช็คอะไรภายนอกได้ ก็สายชาร์จที่ส่งมาก็ปกติดีนะครับนี่นะฮะ แต่ว่าไม่สามารถเชื่อมต่อ ชาร์จไฟนี่นะฮะเข้า ใช้งานได้ตามปกติ ตรงนี้ก็ต้องเปิดออกมาทดลองซ่อมก็ขอบคุณมากนะครับ ที่ไว้ใจร้านร็อคลีไบค์แล้วก็ยินดีให้บริการนะครับ ใช้อะไหล่Garminแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ขอบคุณมากครับ นี่นะฮะไม่มีการกินกระแสไฟชาร์จนะครับ ขอบคุณครับ